ครับที่ดินแสนสุขอิ่มสุขที่ครับวันนี้จะพามาชมที่ดินติดเขาอีโต้นะนี่เขาที่เห็นด้านหลังนี้เนี่ยเรียกว่าเขาอีโต้นะสุดสวยเลยที่ดินแปลงนี้ต้องบอกเลยว่ามีขนาดใหญ่นิดนึงนะบนเนื้อที่ 53 ไร่ 2 งาน 92 ตารางวาก็ประมาณ 53 ไร่ 3 งาน เป็นเอกสารสิทธิ์นส4จโฉนดครุฑแดง วิวบรรยากาศสวยไหมนี่วิวเขาอีโต้ทั้งลูกเลยนะอยู่ด้านหลังแปลงที่ดินของเราเหมาะสำหรับนะท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินผืนใหญ่นะ ไว้ สร้างอาณาจักรเนาะส่วนตัวนะปลูกบ้านพักตากอากาศวิวภูเขาติดริมเขาที่ดินแปลงนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เลยนี่ได้วิวภูเขาเนี่ย นะอย่างที่เห็นตรงนี้เลยเนี่ย แปลงที่ของเราเนี่ยขนานกับภูเขาเลยนะแล้วก็ที่สำคัญนะถนนหลักเนี่ยด้านหน้าเนี่ยกำลังขยายนะครับกำลังลงถนนลาดยางนะรถยนต์สวนกันได้สบายๆเลยนะประมาณ4เลนเนี่ยกำลังขยายแล้วก็มีเสาไฟฟ้าแรงสูงต่างๆตรงนี้มีให้ครบหมดแล้วด้วยนะไฟฟ้าภายในแปลงนี้มีการเดินเข้ามาถึงด้านในแล้วด้วยนะตรงนี้ บรรยากาศนี่ดีมากๆเลยนะโอบล้อมไปด้วยวิวทิวเขาธรรมชาติสุดสวยเลยนะครับตรงนี้เนี่ยแล้วก็ที่สำคัญนะแปลงที่ของเราเนี่ย ไม่ได้ติดวิวเขาอีโต้อย่างเดียวนะด้านหลังตรงนี้ก็เป็นทิวเขาใหญ่ที่ทอดยาวตลอดแนวเลยได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับก็จะได้คนละ feel คนละบรรยากาศกันนะครับ สวยงามมากๆเลยนะที่ดินผืนนี้เนี่ย53 ไร่ประมาณ53 ไร่ 3 งาน อยู่ในตำบลเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีไปเดี๋ยวแพนกล้องให้ชมแล้วก็เดี๋ยวเราไปชมภาพโดรนมุมสูงกันต่อเลยครับ
ที่ดินผืนใหญ่อิงเขาอีโต้ครับบนเนื้อที่กว่า 53 ไร่เปรียบเสมือนอาณาจักรส่วนตัวสุดสวยเลยครับได้วิวบรรยากาศวิวภูเขาสุดสวยครับเหมาะสำหรับทำบ้านพักตากอากาศปลูกบ้านพักตากอากาศวิวภูเขา ภายในแปลงจีนเนี่ยมีไม้ล้อมไม้ผลนะครับยกให้ทั้งหมดเลยนะครับเจ้าของใจดีบนเนื้อที่กว่า 53 ไร่ 3 งาน ราคาเจ้าของขายไร่ละ 600,000 บาท อยู่ในตำบลเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับแปลงที่ดินของเราก็ไม่ไกลครับจากโซนแหล่งท่องเที่ยว แปลงที่ดินเป็นเอกสารสิทธิ์นส4จโฉนดครุฑแดงครับราคายกแปลงที่ 32,250,000 บาท ที่ดินสวยอิงเขาอีโต้ใกล้กับทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนินหอมปราจีนบุรีแล้วก็ถนนด้านหน้าครับก่อนเข้าแปลงที่ดินของเราเนี่ยกำลังขยายนะครับเป็นถนน2เลนรถยนต์สวนกันได้แล้วก็มีหลายทางด้วย การเดินทางสะดวกอยู่ไม่ไกลจากเขตชุมชนและก็ใกล้โซนแหล่งท่องเที่ยวครับ เข้าจากถนน 3077 ทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เข้ามาเพียง 3 กิโลเมตรเท่านั้นครับก็จะถึงแปลงที่ดินของเรา ด่านทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อ่างเก็บน้ำเขาไม้ป้อง 4-6 กิโลเมตร อ่างเก็บน้ำเขาอีโต้ น้ำตกเขาอีโต้ และน้ำตกห้วยเกษียณ 6-7 กิโลเมตร โซนตัวเมืองนครนายก แมคโครโลตัสครับ 24-28 กิโลเมตร โซนตัวเมืองปราจีนบุรีโฮมโปรโรบินสันครับ 20-24 กิโลเมตร จากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับระยะทางเพียง 98 กิโลเมตรเท่านั้น ดินอิงเขาอีโต้สุดสวยที่สำคัญเนี่ยเป็นเอกสารสิทธิ์นส4จโฉนดครุฑแดงครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันต่อครับ
นี่ครับบรรยากาศนะภายในแปลงตรงนี้เนี่ยที่เห็นรถยนต์วิ่งตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นถนนหลักนะตรงนี้ แล้วก็กำลังขยายถนนแล้วก็ทำเป็นถนนลาดยางนะครับ ตรงนี้เนี่ยตอนนี้เป็นถนนดินนะแล้วก็เสาไฟฟ้าต่างๆเนี่ยก็กำลังขยายทั้งหมดเลยนะครับ ที่ดินสวยทำเลดีนะฮะปัจจุบันเนี่ยก็เช่าพันให้ปลูกเป็นพันไม้อยู่นะครับ ปลูกขายเป็นพันไม้อันนี้แถมให้ทั้งหมดเลยนะครับภายในแปลงนะ หลายพันต้นเลยนะฮะตรงนี้แถมให้ทั้งหมดเลยนะครับ มีบ่อน้ำเนี่ย หนึ่งลูกนะใช้สำหรับ ทำการเกษตรนะ feel บรรยากาศนี่เหมือนอยู่เขาใหญ่เลยนะครับ นะบรรยากาศเนี่ยสวยๆแบบนี้เลย และลักษณะที่เราเนี่ยเป็นลักษณะเป็นที่เนินนะเป็นเนินเขานะมี layer ที่ซ้อนทับแตกต่างกัน ด้านหลังเนี่ยจะค่อนข้างสูงครับสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยนะประมาณ 35-40 เมตรนะครับ 35-40 เมตรนะครับ ที่สวยบรรยากาศดีไปเดี๋ยวพาไปเดินชมบรรยากาศโซนอื่นกันต่อนะครับ ด้านหน้าแปลงที่ของเราเนี่ยก็สามารถหันไปทางเขาใหญ่ได้นะครับก็จะอยู่ทางทิศเหนือนะครับแล้วก็ส่วนบริเวณด้านหลังนะครับฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้นะครับเขาอีโต้ก็จะอยู่ทางทิศใต้ นะครับแปลงที่ดินของเราเนี่ยขนานกับภูเขาทั้งสองลูก นะครับ ขนานกับภูเขาทั้งสองลูกนะฮะฝั่งนี้เนี่ยนะครับเป็นโซนไม้ล้อมที่ทำพันธุ์ปลูกพันธุ์ไว้ตรงนี้เนี่ยแถมให้ทั้งหมดเลย นะครับ แถมให้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ดินผืนใหญ่นะครับ53ไร่2งาน92ตารางวา วิวภูเขาสุดสวยเลยนะฮะแบบนี้เลย ยังไงกันบ้างครับสำหรับที่ดินวิวภูเขาสุดสวยเลยนะครับบนเนื้อที่53ไร่2งาน92ตารางวาราคาเจ้าของขายไร่ละ 600,000 บาทเท่านั้นครับยกแปลง 32,250,000 บาทค่าโอนคนละครึ่งนะสำหรับที่ดินแปลงนี้ได้บรรยากาศเหมือนอยู่เขาใหญ่เลยเพราะที่ดินของเราเนี่ยติดภูเขาเลยนะเขาอีโต้ด้านหลังนะแล้วก็มีเล็กน้ำบ่อน้ำขนาดเล็กนะไม่ใหญ่มากครับเมื่อเทียบกับพื้นที่ทั้งหมดนะ1ลูกนะประมาณบ่อน้ำเนี่ยไม่ใหญ่ใช้สำหรับทำการเกษตรนะครับไฟฟ้ามีแล้วนะครับตรงนี้ไฟฟ้ามีให้เรียบร้อยแล้ว ขนานกับเขาอีโต้แล้วก็ที่สำคัญขนานกับทิวเขาใหญ่นะครับได้ทั้ง2ลูกเลยนะเขาอีโต้จะอยู่ทางทิศใต้นะส่วนเขาใหญ่เนี่ยจะอยู่ทางทิศเหนือ นะครับนี่ตั้งแต่ตีนเขาฝั่งนี้เลยนะ สวยมากๆเลยนะที่ดินแปลงนี้ได้วิวภูเขาสุดสวย แล้วก็ที่สำคัญถนนเนี่ยกำลังขยายด้านหน้านะเป็นถนนลาดยางอย่างดีกว้างถึง10 เมตรเนี่ยเหมือนกับ4เลนเลยนะครับ ตรงนี้ก็หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อนะครับเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0923537788 นะวันนี้เบนและทีมงานต้องขอตัวลากันไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจ แล้วก็ขอฝากที่ดินวิวภูเขา สุดสวยแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ